โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเปิดภาพ Minecraft สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับผม โอเคเราจะไปสอนกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมนะคุณกด play ไปเลยครับ เออทุกคนก็กดเป็นอยู่แล้วแหละมั้ง โอเคแล้วก็กดสร้างนะครับผมนะกดตรงนี้ อ่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมนะเออให้พอคุณมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ แล้วเห็นไอ้กดตรงล่างสุดเลยนะครับนะเออโอเคนะครับนะพอมาเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานะครับนะ เลื่อนลงมาเปิดตามผมนะครับนะ เออเราควรจะเห็นว่ากราฟิกเกมนะครับผมนะเออไอตรงนี้เลยนะครับนะกดปุ่มสี เทาไปเลยนะครับผมนะโอเค ให้ตรงนี้เปิดนะครับผมนะเออ แบบนี้แหละนะครับผม เออแล้วเราก็มาสร้างโลกกันได้เลยนะครับนะเออสามารถเล่นมาเป็นชีวิตรอดหรือว่า โหมดไม่มีไม่มีชีวิตก็ได้นะครับผมโอเคกดสร้างโลกกันเลย โอเคนะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ใน โลกแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เป็นภาพปกตินะครับผมนะ เออก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคคุณกดขีดสามขีดด้านบนนะครับผมนะเออกดเข้าไปแล้วก็กดมาที่ setting นะครับผม โอเคแล้วก็เลื่อนลงมาหาไอ้วิดีโอนะครับผมนะเออเลื่อนลงมาอีกนะครับผม เออแล้วคุณจะเจอไอ้ตรงนี้ graphic mode หรือเปล่าวะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะเออแล้วก็มากดไอ้อันนี้นะครับนะเออที่ผมติ๊กสีเขียวๆไว้นะ โอเคกดไปเลย โอเค แล้วกดย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับนะเออเราก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะเออมีแสงเงาด้วยนะครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็สามารถปรับเอ่อ ปรับให้มันสวยกว่านี้ได้นะครับนะเออกดตรงนี้นะครับนะเออก็จะมี low กับ high ultra นะครับนะเออเราสามารถปรับได้ normal อะไรแบบนี้นะครับนะสามารถปรับแต่งได้เลยครับ เอ่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเอ่อเวอร์ชันเอ้ยสเปคที่เล่นแล้วลื่นๆเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม โอเค ภาพก็จะประมาณนี้นะครับนะเออสวยมีเงาด้วยเนี่ย เห็นไหม เออ โอเคนะครับนะขอจบคลิปไปก่อนเท่านี้นะครับนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ อุ๊ยเตา